ครูผู้ให้ผู้สร้างแรงบันดาลใจ นางวิไลวรรณ รัตนศรี ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านกกค้อกกโพธิ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขตสอง นางวิไลวรรณ รัตนศรี เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ปัจจุบันอายุ สี่สิบเก้า ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หมู่หนึ่ง บ้านกกค้อ ตำบลนากลาง อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู เป็นบุตรของนายทองจันทร์ เชื้ออุ่น และนางศรี เชื้ออุ่นจบการศึกษาปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต สาขาประถมศึกษา จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม เริ่มรับราชการในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม เมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ณ โรงเรียนบ้านท่าหนองพันธา สำนักงานการประถมศึกษา อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคายย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสี่ เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ณ โรงเรียนบ้านห้วยหาน สำนักงานการประถมศึกษา อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสี่ เมื่อวันที่ สอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม โรงเรียนบ้านกกค้อกกโพ สำนักงานการประถมศึกษา อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านกกค้อกกโพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขตสอง ทำหน้าที่ปฏิบัติการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ และชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าเป็นครูผู้ให้ผู้สร้างแรงบันดาลใจ ผู้สร้างแสงสว่างทางปัญญาให้แก่ศิษย์ตลอดชีวิตการรับราชการครู ยี่สิบหก ปี ครูไม่ได้เน้นการสอนเพียงอย่างเดียว แต่เน้นให้ศิษย์ได้ตระหนักรู้ถึงคุณค่าของตนเอง และพัฒนาศิษย์ทุกคนอย่างรอบด้าน ได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้ศิษย์ได้ลงมือปฏิบัติจริง คิดเป็นทำได้ และแก้ปัญหาเป็น มุ่งเน้นพัฒนาทักษะทางวิทยาศาสตร์ ส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการนำพาศิษย์ท่องโลกกว้าง และประสบการณ์ตรงนอกห้องเรียน ครูคอยให้กำลังใจและช่วยเหลือ ส่งผลให้ศิษย์ประสบความสำเร็จทางด้านการเรียน ศิษย์ได้รับรางวัลระดับชาติมาอย่างต่อเนื่อง นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการเรียนรู้ และคุณภาพชีวิตของนักเรียนให้ดีขึ้นอย่างชัดเจน ครูวิไลวรรณ รัตนศรี มีคุณูปการต่อการศึกษา เพราะครูเป็นผู้อุทิศตน ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ เสียสละไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค มุ่งมั่นตั้งใจทำงานด้วยจิตวิญญาณของความเป็นครูอย่างแท้จริง ครูยังมุ่งเน้นกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย มาบูรณาการเข้ากับการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดความเข้าใจในเนื้อหาที่สอนอย่างแจ่มแจ้ง เกิดทักษะการลงมือปฏิบัติการทดลองตามขั้นตอนต่างๆได้อย่างถูกต้อง ได้แก่ เด็กหญิงยานิสาพันดิต ได้รับรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่น ได้รับโล่รางวัลจากสำนักนายกรัฐมนตรี เด็กหญิงณัฐนิชาศรีโคตร เด็กหญิงพิมพ์ชนกทยาธรรม เด็กหญิงชฎาพรพิมพ์วงศ์ เด็กหญิงสุธาสินีศรีวัย และเด็กชายนวพลสมบัติธีระ ได้รับรางวัลการสอบแข่งขันทางวิชาการระดับนานาชาติ ระดับประเทศ รางวัลการแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ การแข่งขันอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ ระดับประเทศ และระดับภาคอย่างต่อเนื่องทุกปี อีกทั้งยังแสดงความมีน้ำใจต่อเพื่อนครูทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียน ในเรื่องส่วนตัวและส่วนราชการ ได้จัดทำเอกสารทางวิชาการ ตำราเรียน สิ่งพิมพ์ต่างๆ เพื่อเผยแพร่ให้กับเพื่อนครูได้นำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน
สวัสดีครับ ข้าพเจ้านายวิทยวัฒน์ พัฒน์สงฆ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกกค้อกกโพ วันนี้มีความภาคภูมิใจที่ได้มีโอกาสได้ส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรของโรงเรียนได้เข้ารับการประเมินเพื่อรับรางวัลครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีได้แก่นางวิไลวรรณ รัตนศรีตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษเพื่อเป็นเกียรติแก่ตนเองและสถานศึกษาสำหรับนางวิไลวรรณ รัตนศรีเป็นบุคลากรที่สำคัญของโรงเรียนตลอดระยะเวลาในการทำงานร่วมกันประมาณ สิบสาม ปีถือว่าเป็นบุคลากรคนหนึ่งที่ทรงคุณค่าของโรงเรียนเป็นอย่างยิ่งเป็นครูมืออาชีพซึ่งเห็นได้จากความตั้งใจในการทำงาน ความเสียสละทั้งแรงกายแรงใจแรงทรัพย์และสติปัญญาเป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานในโรงเรียนช่วยกันส่งเสริมพัฒนาสนับสนุนให้นักเรียนได้เป็นคนดีเป็นคนเก่งของสังคมตลอดระยะเวลาในการทำงานไม่เคยสร้างความลำบากใจให้กับผู้บริหารและเพื่อนร่วมงานได้อุทิศตนทั้งเวลาในการทำงานโดยเฉพาะในเรื่องการสอนและการรับผิดชอบช่วยเหลือนักเรียนเป็นที่รักของศิษย์เก่าและปัจจุบันนางวิไลวรรณ รัตนศรีได้ให้ความช่วยเหลือแก่พี่น้องเพื่อนครูในโรงเรียนและโดยเฉพาะนักเรียนที่ถือว่าขาดโอกาสในการเรียนเช่นเด็กที่มีปัญหาทางครอบครัว มักจะขาดเรียนบ่อยๆ เด็กที่มีอยู่ในสภาพแวดล้อมในสังคม ใกล้กับแหล่งบันเทิง แหล่งอบายมุข นักเรียนบางคนไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ หาเช้ากินค่ำ บางคนต้องช่วยเหลือทางบ้าน ซึ่งบางทีนักเรียนเหล่านี้ขาดเรียนบ่อย และสุดท้ายก็ไม่มาโรงเรียน บ่อยครั้งที่คุณครูวิไลวรรณได้ติดตาม ได้แก้ปัญหาในเบื้องต้น หากไม่ได้มีโอกาสแก้ปัญหาไม่ได้ ก็จะรายงานผู้บังคับบัญชาให้ลงไปติดตามให้ไปดูแล สุดท้ายก็สามารถช่วยเหลือนักเรียนให้กลับเข้าสู่ห้องเรียนได้ แต่สิ่งที่ได้เห็นความประทับใจก็คือคุณครูวิไลวรรณเนี่ยจะเป็นผู้ที่มีความ ใส่ใจต่อนักเรียนเป็นอย่างยิ่ง ห้องเรียนอ่อนนี่จะมีปัญหานักเรียนส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัญหาเป็นส่วนมาก แล้วครูวิไลวรรณเองก็จะอาสาเข้าไปอยู่ในห้องนั้น นี่คือสิ่งที่ เราได้เห็นความตั้งใจในการที่อยากจะลงไปช่วยเหลือในกลุ่มเด็กที่ขาดโอกาส ผลงานต่างๆที่เราได้เห็นก็คือการร่วมมือร่วมใจในการทำงาน การช่วยเหลือโรงเรียน การช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นตลอดระยะเวลาในการทำงานร่วมกันกับครูวิไลวรรณรัตนศรีนี้ผลงานก็เป็นที่ประจักษ์ ผลงานที่เกิดจากโรงเรียน ผลงานที่เกิดกับตัวเอง ผลงานที่เกิดกับเพื่อนร่วมงาน และผลงานที่เกิดจากตัวนักเรียน อันนี้เป็นเครื่องการันตีได้ว่าตัวคุณครูวิไลวรรณเองนี้เป็นผู้ที่ได้พัฒนาตนเองจนมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ สิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องการันตีให้ได้ว่า ผลจากการทำงานอย่างหนักและมีส่วนร่วมในการทำงานของโรงเรียนทุกกระบวนการ จึงส่งผลให้โรงเรียน ตัวคุณครูวิไลวรรณ ตัวเพื่อนร่วมงาน และที่สำคัญก็คือนักเรียนได้รับรางวัลตั้งแต่ระดับศูนย์เครือข่าย จนถึงระดับประเทศจากหลายๆหน่วยงาน จึงถือเป็นความภาคภูมิใจและเป็นแบบอย่างที่ดีในการทำงาน ข้าพเจ้าจึงได้เสนอนางวิไลวรรณรัตนศรีเข้ารับการประเมินครูผู้สมควรรับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีเป็นอย่างยิ่ง เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีต่อเพื่อนร่วมงาน และเป็นขวัญกำลังใจในการทำงานในโอกาสต่อไป ขอบคุณครับ
ดิฉันนางสาวอ่อนสาเกตแก้ว ครูโรงเรียนบ้านกุค้อกกโพค่ะ ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานกับคุณครูวิไลวรรณรัตนศรีนะคะ เราอยู่ด้วยกัน มานาน ถ้าพูดถึงด้านการเรียนการสอน เขาจะเป็นบุคคลที่งานนี้จะต้องมาก่อน แล้วก็จะมีความใส่ใจตั้งใจ เตรียมการเรียนการสอน เต็มเวลา เต็มความรู้ที่มีอยู่ เต็มความสามารถ ถ้าเป็นนักเรียนที่มีความพร้อม เป็นเด็กที่เรียนเก่ง ครูเขาก็จะส่งเสริมสนับสนุน นอกจากการสอนปกติแล้วนี้ เขาก็จะมีการสอนเสริม แล้วก็สนับสนุนให้นักเรียนเข้าแข่งขันทักษะทางวิชาการ นะคะ ที่หน่วยงานอื่นจัดขึ้น ทีนี้ถ้าเป็นเด็กที่ไม่มีความพร้อม เป็นเด็กที่ปกติที่เรียนไม่ค่อยเก่ง ขาดโอกาสในหลายๆด้าน คุณครูเขาก็จะพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือ พร้อมที่จะให้กำลังใจ ให้โอกาส ถ้าขาดแคลนทุนทรัพย์ ก็พร้อมที่จะดูแลเท่าที่ตัวเองมี เสียสละเวลาส่วนตัว เพื่อที่จะดูแล นักเรียนพวกนี้นะคะ จากการที่เขามีความตั้งใจ ในการปฏิบัติงานในหน้าที่ด้านการเรียนการสอน ส่งผลให้เขาได้รับการยอมรับจากฝ่ายบริหาร จากเพื่อนร่วมงาน ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าคณะทำงาน เป็นหัวหน้าฝ่ายงานบริหารทั่วไป ซึ่งปัจจุบัน เป็นคณะกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียน เป็นเลขานุการของศูนย์เครือข่าย ไปทำงานไปทำหน้าที่ตรงจุดไหน งานตรงนั้นก็จะได้รับการยอมรับ และก็ได้รับการชื่นชมนะคะ สำหรับคุณครูวิไลวรรณรัตนศรี เท่าที่รู้จักกันมาอยู่ด้วยกันมา ก็จะชื่นชมน้องตลอดเวลาค่ะ
ส่งเสริมลูกศิษย์ที่มีความรู้ความสามารถด้านวิทยาศาสตร์เข้าร่วมแข่งขันทักษะวิชาการต่างๆ ส่งผลให้ครูได้รับการยอมรับและได้รับรางวัลระดับชาติมาอย่างต่อเนื่อง ได้แก่ รางวัลครูดีในดวงใจ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ระดับจังหวัดประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลครูดีมีจรรยาบรรณครั้งที่หนึ่ง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลบุคลากรต้นแบบการปฏิรูปแบบการเรียนรู้ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก รางวัลครูผู้สอนนักเรียนกิจกรรมโครงงานวิทยาศาสตร์ ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ หกสิบเก้า และรางวัลอื่นๆจากภาพความสำเร็จดังกล่าว ถือเป็นบทพิสูจน์และเป็นเครื่องประจักษ์ได้ว่า ครูวิไลวรรณ รัตนศรี เป็นครูที่สร้างแรงบันดาลใจ และให้โอกาสแก่ลูกศิษย์อย่างไม่มีข้อแม้ จากรุ่นสู่รุ่นจนนับไม่ถ้วน ถือเป็นแบบอย่างที่ดีในการสร้างการเปลี่ยนแปลง ให้กับลูกศิษย์ทุกคนได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มความสามารถ สร้างลูกศิษย์ให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งกายและใจ
สวัสดีครับ กับผมชื่อนายธนพัฒน์ทัศศรี ชื่อเล่นชื่อว่าเปรม ปัจจุบันทำงานที่ทำการปกครองอำเภอนากลาง อาจารย์วิไลวรรณรัตนศรี ท่านเป็นครูที่มีความมุมานะ ขยัน อดทน มอบแรงกายแรงใจ สอนลูกศิษย์ หรือตัวกับผมตั้งแต่สมัยเล็กๆ ทำให้กับผมผูกพัน มีความยินดี และมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง มาจนถึงวันนี้กับผมได้ทำงานในที่ที่มั่นคง ได้ทำงานในที่ที่ดี ทำให้ตัวคุณครูรวมถึงคุณพ่อคุณแม่ ได้รู้สึกมีความภูมิใจ กระผมขอกราบขอบพระคุณ คุณครูวิไลวรรณ รัตนศรีเป็นอย่างสูง ทำให้กับผมมีในวันนี้ได้ ขอขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานสักเพียงใด ครูวิไลวรรณ รัตนศรี ก็ยังคงมุ่งมั่นสานต่อความดี ด้วยการสร้างลูกศิษย์ให้เป็นคนดีมีปัญญา เพื่อรังสรรค์ชาติไทยให้เจริญรุ่งเรือง ดังกระแสพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรที่ว่า ครูดีคือผู้ที่สร้างคนดีสู่สังคมไทย